หนูโอเคอยู่แล้ว หนูไม่ได้เป็นอะไรหนูสบายดีอยู่ โอ้ยหนูไหวอยู่ไหม ก็บอกเขาเลยนะเจ้าภาพนั่นน่ะหนูจะเป็นบ้าจริงอยู่แล้ว ไม่ได้ลบหน้ามาเป็นเดือนแล้วเนี่ย ฟังเสียงแล้วหนูก็รู้แล้วว่ามันเป็นไอ้ควาย
มึงหาอะไร
ตังกูหายไปไหน1,000วะ
อีเวนแบงค์20เห็นเพื่อนผมบอกว่าคุณไล่ปั้มมาเหรอครับ
นี่รูปร่างมันใครเขาจะไปไล่ปั้มมีแต่หมาเท่านั้นเนี่ย ไม่กลัวหรอกมาบ่อยยุทธยาสุพรรณ
อะไรนะ
เนี่ย เขามีอะไรเว้ย
เจ้าภาพลืมถวายข้าวเจ้าที่ปะเนี่ย
ผมไม่ใช่สารตายาย
คุณใครเนี่ย
ตั้งสติตั้งใจฟังมองหน้า มองหน้า มองหน้านะ มองให้ดูอีกทีนึงกูเป็นใคร ผมเป็นใครไหนลองคิดดิ ผมเป็นใคร
คิด
มอง ใครใคร
จำหน้าไม่ได้แต่จำกลิ่นได้
ใครใคร
สลาม
เรื่องของเรื่องนะผมมาไปตามหาพานทองแล้วผมเจอผู้หญิงคนนี้ไล่ปั้มมาผมเลยหนีมา
มึงไปทะเลถลายมาใช่ไหม
ไม่ได้ทะเลทลายแต่เขาจะปั้มมา
แล้วทำไมรูปร่างมึงเป็นอย่างนี้ได้อะ
สอนรามเพชรแดด โดนแดดเยอะไปหน่อย
ไปเดี๋ยวกูจัดการให้แล้วเจอไหมพานทอง
จัดการนะ ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอไป
จัดการเองนะ
เดี๋ยวกูจัดการให้
อะไรควาย ไปไปไป
เบอร์กุ้งไม่อยู่หรอกอีฝาลง
เฮ้ย
คือจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้นะหนูว่าเคยเป็นผู้ชายแล้วมีเมียแล้วผู้หญิงเนี่ยมาทิ้งหนูไปเลยตอมใจมาเป็นอย่างนี้แต่พวกท่านสุภสิทธิ์จะกลับตัวกลับใจได้เดี๋ยวเราจะลองกลับตัวกลับใจจีบอีนี่ดู แต่ก็ไม่รู้ว่าจะคิดผิดคิดถูกดูสินะแต่งตัวหลุดมาจากศาลไหนนะมึงอะ
หนุนสารบ้านตะปอกพ่อมึงหนุน มาที่มาที่มา
มึงนี่เก่งเนอะท้าคนเอามาพึกต่อ อีดง
เขาหายแล้ว นี่ดูฟังเสียงแล้วหนูก็รู้แล้วว่ามันเป็น ไอ้ควาย นี่รู้เลย
คุณครับมันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เอา อะไร
มึงหาอะไร
ตังกูหายไปไหน1,000วะ
นี่อีเวนแบงค์20เอาคืนไปเลย หน้าตาดีท่านด้วยบอกแบงค์พัน คุณผู้หญิงครับเมื่อสักครู่นี้เห็นเพื่อนผมบอกว่าคุณไล่ปั้มมาเหรอครับ
นี่รูปร่างมันใครเขาจะไปไล่ปั้มมีแต่หมาเท่านั้นเนี่ย
ผมไม่รู้ไงผมเลยถามดูแต่ว่าคุณมาเดินกลางป่ากลางเขาคนเดียวอย่างนี้คุณไม่กลัวภัยอันตรายอะไรหรอ
ไม่กลัวหรอก มาบ่อย ยุทธยาสุพรรณ เนี่ย เขาหนีอะไรเว้ย
คุณครับแต่ว่าคุณมาคนเดียวอย่างนี้คุณไม่มีผัวไม่มีลูกใช่ไหม
ตบ หน้าหันฟันกระเด็นร่วงเลย
ผมอยากรู้ไงผมได้ถามไหมครับ
เขาเห็นคนเดียวก็มาคนเดียวดิ
แสดงว่าคุณยังโสดอยู่
อ้าวกูโสดอยู่เนี่ย
แล้วคุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมเสียงคมเครือจัง
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะเป็นอะไรก็ปกติ
ผมว่าไม่ปกตินะ
เนี่ยพี่จับผิดจับสิ
ผมไม่ได้จับผิดผมฟังน้ำเสียงคุณไงผมแค่ความรู้สึกคุณ
โอ๊ยไม่ต้องมา พูดกับหนูนักหนาลูกเหนียว
ทำไมล่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรนักหนาเลย พี่ว่าเล่นมากี่วันแล้วเรื่องเนี้ย
พี่ก็จำไม่ได้ก็
เอาพี่พูดสิ
น่าจะเกือบเดือนหนึ่งแล้วล่ะ
เดือนนึงแล้ว เดือนนึงแล้วหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรสักอย่างนึงอะ
ก็เราเล่นดีไงเจ้าภาพเขาขอ
เอาแล้วหนูว่าอะไรสักคำนึงไหมอะ
แต่เสีย
ก็บอกไปดิว่าอยากขอ
งคุณออกอาการหรือเปล่าแบบไม่อยากเล่นหรือว่ามันเครียดอะไรยังไง
พี่จะพูด หนูโอเคอยู่แล้วหนูไม่ได้เป็นอะไรหนูสบายดีอยู่
แล้วไหวหรือเปล่าล่ะ
โอ้ยหนูไหวอยู่ไหม ก็บอกเขาเลยนะเจ้าภาพนั่นนะ
เนี่ยเขาจะภาพเขา
อยากขอก็ขอมาเหอะ หนูไม่เป็นไรสักวันหนึ่ง แต่ว่าหนูอ่ะ หนูจะเป็นบ้าจริงอยู่แล้ว หนูไม่ได้ลบหน้ามาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ก็พรุ่งนี้ไงเขาขออีกเราก็ไม่ต้องลบแล้วก็เล่นอย่างนี้ไงไม่เป็นไรหรอกใช่ปะล่ะคุณก็ดีแล้ว
หนูแต่ว่าหนูโอเค มาเล่นต่อได้เลย
ฮะ
เล่นต่อ เล่นต่อได้เลย
กูเอาอารมณ์มึงไม่ถูกเลยนะเนี่ย คุณครับแต่ว่าเมื่อกี้คุณบอกคุณไม่มีสามีไม่มีลูกใช่ไหมครับ
พี่มีไม่มีสามี
ไม่มีใช่ไหมแต่ผมก็ลืมไปว่าผมคุยกับคุณมาพักแล้วไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเนี่ย มีชื่ออะไรครับคุณดำดง
คำถามอย่างนี้ อ่ะหนูชื่อว่าอะไรนะ อ่ะหนูขอดังๆกว่านี้หนูชื่อว่า ฮันนี่ ฮันนี่
มึงผสมอะไรให้เขากินไหมเนี่ย พูดอะไรใครก็เชื่อไปหมดเลย โอ้แต่ว่าเป็นความโชคดีของผมแล้วผมไปเจอคนดัง ถ้าเกิดว่าคุณดำดงไม่รังเกียจหันหน้ามาสบตาผมได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมผมอยากเห็นหน้าคุณนะคุณผู้หญิง
ไม่ได้ ไม่ได้
คุณอย่าเล่นตัวไปเลยเชื่อผมที่
ไม่ได้มองหน้าใครได้ง่ายๆอย่าไม่ได้
ทำไมล่ะครับผมอยากจะ ผมชอบคุณจริงๆนะครับ คุณใช้น้ำหอมกินอะไรหอมมากเหลือเกิน
ทิพรส
ว่าแปลกๆนี้ผมชอบครับ คุณหันมาได้ไหมครับ
ไม่ได้
ผมอยากเห็นหน้าคุณจริงๆนะ
อย่าไม่ได้
ทำไมล่ะเป็นยังไงล่ะฮะ
หนูรำคาญหน้าพี่อะ
อูขั้นอะไรเกี่ยวปะเนี่ย
เออ อันนี้มันจกเข้าไปถึงข้างหน้าเลยนะเนี่ย มันจกเข้าไปในข้างหน้าเลยนะ
ผมคันครับคุณเป็นอะไร
พี่
ครับ
เอาเลยเดี๋ยวหนูจะหันไปแต่ว่าพี่ต้องอันนี้แลกไลน์กับหนูเลยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องแลกครับผมมีที่ตูดแล้ว
อันนั้นตูดมึงแตกครับ
ครับคุณเห็นตูดผมได้ไง
เปลี่ยนเวลาใส่ ข้างใน <laughs> เห็นตลอดได้ตูดออกตลอดเลยพี่อะ
ตาดีซะเลยนะอีดงมึง
หนูนั่งมองอยู่
กูต้องอายมึงแทนใช่ไหมเนี่ย คุณครับหันหน้ามาได้ไหม
ใช่สิ
คุณยืนห่างก็ได้ครับมันดูน่าเกลียดคุณผู้หญิงมันเหมือนหมาติดแป้ง หัน
เอาละ
หน้ามาเลยดีกว่าคุณ
1 3 2
เฮ้